เดี๋ยวเราเชิญแฝดพี่ฝันมาดีกว่า พี่เฟื่องเข้ามาเลยค่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Chic Chic Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปตามคำขอแฟนคลับค่ะ
คำขออะไรเหรอคะ
ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกให้เราเปิดตัวแฝดพี่ฝันค่ะ
แฟนพี่ฝัน
แฝด
อ๋อโอเคตกใจ
โอ้ย
ไอ้เราก็งงไงว่าเอ้ยพี่ฝันไปมีแฟนตอนไหนวะ
ฝาแฝดนะคะพี่ฝันฝาแฝดนะคะอย่างที่รู้กันนะคะว่าพี่ฝันน่ะมีฝาแฝดวันนี้เราก็เลยได้โอกาสนะคะ
โอเค ฝาแฝดค่ะฝาแฝด
มาเปิดตัวฝาแฝดพี่ฝันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาฝาแฝดพี่ฝันจะเหมือนขนาดไหน จะหน้าบานขนาดนี้หรือเปล่าไปดูกันเลย
นั่นน่ะสิคะ
เดี๋ยวเราเชิญแฝดพี่ฝันมาดีกว่า พี่เฟื่องเข้ามาเลยค่ะ นี่ก็คือโฉมหน้าฝาแฝดพี่ฝันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราให้พี่เฟื่องนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
พี่เฟื่องค่ะแฝดพี่ฝันค่ะ เป็นฝาแฝดกันจริงปะคะเนี่ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยหนูเนี่ยสงสัยตั้งแต่เด็กแล้วอะ
แฝดกันจริงๆสิคะเนี่ยดูสิดูดีๆเหมือนกันออกนะ
นี่หน้าคนนึงแหลม
ตรงไหนอะ
<laughs> ก็หน้าคนนึงแหลมอีกหน้าคนนึงกลมไงพี่ฝน
อ๋ออ้าวแล้วนี่เกิดใครเกิดก่อนกันคะเนี่ย
อ๋อเราเกิดวันเดียวกันแล้วก็ คือพี่เฟื่องอ่ะเกิดก่อนแล้วพี่ฝันเกิดคนสุดท้าย
อืม
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะคนแก่โบราณเนาะเขาบอกว่าใครที่เกิดก่อนคนนั้นอาจจะเป็นน้องคนที่เกิด
อ่ะ
อืม
ทีหลังเป็นพี่
แล้วแสดงว่าใครเป็นน้องใครเป็นพี่คะเนี่ย
ก็จริงๆถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เราอ่ะเป็นน้อง <laughs> แต่ถ้าความเชื่อของโบราณก็คือคนนี้เป็นน้อง
อ๋อก็คือถีบมาก่อน
เออ ใช
ใช่ก็ห่างกันประมาณ6
่
นาที
5-6 นาทีค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอสสงสัย
ว่าไงคะ
คำว่าแฝดกันนี่คืออยู่ในท้องแม่เดียวกันใช่ไหม
ใช
ใช่
่
สิครับพี่คอส
ไข่อยู่ข้างในท้องแม่เดียวกันใช่ไหม
ก็ คือ
ใช่
วันที่แม่ตกไข่อะค่ะแม่ตกไข่ 2 ใบ
อ๋อ ใช
อ๋อ่ การคนเราที่อยู่ในท้องไข่เดียวกันเนี่ยนับเรียกว่าแฝด
ใช
แฝดอันนั้น่คือเขาเรียกว่าแฝดเหมือน
ถึงแม้ อ๋อ
ถ้าไข่ใบเดียวคือแฝดเหมือนแต่ถ้าไข่2 ใบเขาเรียกแฝดคนละฝา
อะไรที่มันออกมาเหมือนออกมา คู่กันน่ะเขาเรียกว่าฝาแฝด
ก็คือ ก็คือคานตามออกมา
ใช
ใช่
โอ
งงอะไรเนี่ย
้ อัศจรรย์มากเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ พอ
พี่คอสตื่นเต้นมากๆเลยเหรอเนี่ย
มันไม่ขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าคือนึกว่าเข้าใจว่าแฝดแล้วจะต้องออกมาทีเดียวปุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อคือ
ก็คือ
สองคนออกมาพรึบอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ได้อะสิพี่คอส
มันออกมาได้ทีละคน
ต่อให้ คานคนละเวลาก็นับเป็นแฝดใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็คืออยู่ในท้องเดียวกันก็เรียกแฝดแล้ว
ใช่
โตมาด้วยกันอะ
แหละ
ก็คืออยู่ในท้อง9 เดือนอ่ะก็คือแบบว่าเหมือนแย่งกินอาหารอยู่ในท้องกันอ่ะ
เออเขาก็เรียกว่าแฝดแหละ
โอ้
แต่แค่ว่าคือรูออกอ่ะมันมีแค่รูเดียว
ถูกแล้วมันก็ไม่
ใช่
ก็เลยต้อง
สามารถออกมาพร้อมกันสองหัวได้อะพี่
เออแล้ว
โอ
คอส
ทำไมเราต้องมานั่งอธิบายเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ย
เคโอเค โอเคเข้าใจแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาจะบอกว่ามันมีแฝดแท้แฝดเทียม
อันนี้เป็นแฝดเทียม
แฝดแท้ ก็คืออะไรที่ทุกอย่างเหมือน
แฝดที่หน้าเหมือน
จะเหมือนกันเปรียบ
กัน ถ้าแฝด
มองแทบไม่ออก
ใช่ถ้าแฝด
อันนี้คือแฝดเทียมคือรู้เลยว่าคนนี้คือพี่ฝันคนนี้คือพี่เฟื่อง
ใช่ ถูกค่ะ
แต่ทุกคนอ่ะ จะชอบบอกว่าเนี่ยหน้าเหมือนกันเนี่ยมันเนี่ย
พี่ฝ้ายกับพี่เฟื่อง
อ๋อ แฝดพี่เฟื่อง
ใช่เป็นแฝดเห็นไหม
สองคนนี้เป็นฝาแฝด
เห็นไหมเห็นไหม
แต่จริงๆเป็นพี่น้องกัน ว่าแต่การเป็นแฝดกันอย่างเงี้ยชอบเหมือนกันไหมคะเช่นสีอาหารหรือนิสัยอะค่ะ
ไม่มีเหมือนเลยค่ะ
อ้าวพี่เฟื่องชอบสีอะไรคะ
พี่เฟิร์นจะชอบออกแนวสีประมาณชมพูขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแล้วพี่ฝันนะคะ
พี่ฝันก็จะออกแนวโทนพาสเทลเขียวฟ้าฟ้า
โอ้คนละโยชน์เลยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้
แต่สีขาวเราก็ชอบนะ
พี่คอสขอถามหน่อยมันการเป็นฝาแฝดเนี่ยอย่างที่สำคัญเลยนะนิสัยอะเหมือนกันไหม
นิสัยโอ๊ยไม่ต้องพูดต่างกันสิ้นเชิ
โหต่างกัน ต่างกัน
ง
ไม่คำ
ต้อง
มาก
ว่าต่าง
ถามพี่สาว
คำว่าต่างนี่ต่างแบบยังไง
ต่างกันคนละขั้วเลยอ่ะพี่คอยเข้าใจปะ
คือยังไงคน
ไม่ต้องอธิบายอ่ะ
อีกคนอยู่เหนืออีกคนอยู่ใต้
ทุกคนรู้จักแม่เหล็กใช่ไหมแม่เหล็กมีขั้วลบและก็ขั้วบวก
เออต่างกันอย่างนั้นเลย
พี่ฝันเป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบ
อ๋อ
คือเฟื่องอ่ะแสบสุดอ่ะเอาง่ายๆฝันนี่ยังไม่เท่าไหร่แต่เฟื่องนี่คือ
<laughs>
อ้าวแล้วฝ้ายอะคะ
แสบเลยอ่ะ อ๋อฝ้ายเหรอคะ
ฝ้ายก็แต่กลางกลาง
ฝ้ายก็อยู่ตรงกลางอ่ะแต่จะบอกว่าเฟื่องวีรกรรมเยอะ
กลาง
ทิปโก้ซุปเปอร์คิดรสน้ำส้มโชกุนอร่อยจังเลยอะ ไปหาเอวาดีกว่า
แต่จะว่าไปวันนี้เธอสองคนก็ใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะ
ใส่โดยที่ไม่ได้นัดหมายค่ะ
มันเป็นความบังเอิ
บังเอิญ
ญ
เดี๋ยวนะหน้า
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
อ้าวพี่เค
อ้าวเค
ส
ส
มาทำอะไรคะเนี่ย
หนูจะมาเล่นกับเอวาค่ะ
อ่าน้องหลับ
นี่ค่ะเอวาพ่อแต่นอนค่ะ
น้องหลับ
อุ๊ยหลับอีกแล้ว
หลับอยู่ ว่าแต่โรงเรียนพี่เคสเปิดเมื่อไหร่หรอ
โอ้โห หนูว่าน่าจะ14เลยอะค่ะ
โอ้
เบื่อแย่เลยเปิดนานขนาดนี้พี่อะยังเบื่อเลยถ้าเอวาหลับนะพี่ก็เอากินนอนอยู่แค่นี้เนี่ยเริ่มอึดอัดละ
เลื่อนไปยาวเลย
พี่ๆทุกคนเบื่อกันใช่ไหมคะ
ใช่ เบื่อมาก
อยู่แต่บ้าน
จริงไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยเล่นเอวาเอวาก็หลับ
ใช่ก็เลยทำคลิปแต่อยู่ในบ้านเนี่ยแหละ
งั้นดีเลยค่ะ หนูมีกิจกรรมให้พี่ๆทำค่ะ
กิจกรรมอะไรเหรอเคส
ก็กิจกรรมเต้นสู้โควิดกับน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดไงคะ
เต้นสู้โควิดเหรอ
ใช่แล้วค่ะพี่ฝน นอกจากจะเต้นเพื่อสุขภาพแล้ว ยังได้ลุ้นของรางวัลอีกด้วยนะคะ
ของรางวัลเหรอพี่เคสน่าสนนะดูดูดู
งั้นเราก็ไปเต้นกันเถอะ
ไปยังไม่ได้ เอาเอวาไปนอนก่อน แล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุด
เฮ้ยแล้วจะรอช้าทำไมล่ะ ไปเลยสิ
ไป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 
ไปเอวาไปนอนนะ
พี่ฝันพอแล้วค่ะ เนี่ย
โอ้ยจะเบรกทำไมเนี่ยฝนคนกำลังมัน ต้องขอบคุณเคสมากเลยนะ ที่พาพวกพี่มาทำกิจกรรมสนุกๆในวันนี้ ทั้งมันทั้งสนุก แถมยังได้ลุ้นของรางวัลอีกด้วย
จริงด้วยพี่ฝันพี่ฝ้ายว่าต้องชวนเพื่อนๆทางบ้านนะคะ มาร่วมเต้นสู้โควิดแบบพวกเราที่เพจทิปโก้แล้วแหละ
และเพื่อนๆก็อย่าลืมดื่มน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดน้ำผลไม้แท้ 100%มีวิตามินซีสูง และก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยนะคะ
แล้วมาสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Chic Chic Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Stay Home Stay Dance ทิปโก้ซุปเปอร์คิดชวนน้องๆ หนูๆ มาดื่มน้ำผลไม้แท้ทิปโก้ แล้วขยับออกสเต็ปโชว์ท่าเต้น ลุ้นรับของรางวัลใหญ่ แล้วมาสนุกกันเยอะๆนะคะ